โอเค เรามาสร้างควันนะครับ ด้วยการใช้ image ภาพเดียวนะครับ อ่ามาเริ่มกันเลยครับ โอเค ไป right click ที่ Effect นะครับ ใน Niagara System เหมือนเดิมแล้วก็ next ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น empty เหมือนเดิมนะครับ แล้วกด add สีเขียวนะครับ แล้วก็ finish พิมพ์ชื่อเข้าไปเอ่อเป็น Niagara System นะครับ simple smoke smoke นะครับ เป็น smoke simple นะครับ double click ออกนะครับ แล้วก็ drag it มาไว้ข้างๆลากนะครับ ผมจะใส่เอ่อโซที่ particle update ใส่ soap นะครับ แล้ว velocity นะครับ แล้วก็จะ emitter update เนี่ย add spawn นะครับ spawn rate เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เป็น ห้าสิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะไป locate add location นะครับ ผมอยากจะ emit particle เนี่ย ให้จาก sphere นะครับ เป็น sphere ก็ไม่ต้องใช้ location ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ แต่ผมอยากจะใช้ในบทนี้อ่ะผมจะเพิ่มด้วย sphere radius นะครับ ในกลับไปที่ initial size particle เนี่ย size เอ่อ sprite size เนี่ยจะเป็นเป็น random uniform นะครับ ตรงนี้แล้วก็ แล้วก็ now เราต้องการดัน particle ให้ลอยขึ้นที่ particle spawn นะครับ จะ add นะครับ add velocity นะครับ ถ้าเดาถูกนะครับ velocity ก็คือค่าคล้ายๆ แรงโน้มถ่วงนะครับ quality from clone นะครับ อันนี้จะต้องการให้ดันขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่เป็น direction เป็น z เป็น หนึ่ง ต้องการให้ลอยขึ้นนะครับ ในค่า x ไม่เอา x เป็นสูง แล้วก็ใส่ strength เป็นสัก หนึ่ง สัก ร้อย หนึ่งร้อย ก็ได้ครับ หนึ่งร้อย แล้วก็เราก็จะ go up แล้ว แต่ว่าผมต้องการให้เขา slow down นิดหน่อยไม่ต้องขึ้นไปเร็วมากนะครับ ไปที่ particle update นะครับ แล้วก็ add drag freeze นะครับ แล้ว fix issue นะครับจะมุขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้า drag ขึ้นไปไปสัก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ โอเค น่าจะโอเคละประมาณนี้ อย่างที่เราเห็นกันนะครับ particle เนี่ยได้กระจายออกไปมากเกินไปนะครับ ด้านซ้ายกับขวานะครับ ผมจะ control ด้วย con angle ตรงนี้ครับแบบไปสัก ยี่สิบห้า องศาก็พอ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ไมโครนไม่มากกว้างมาก now เขาจะขึ้นไปเกือบจะตรงเลยนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม strength นะครับ เพื่อให้ขึ้นเร็วไปเร็วขึ้นนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ แล้วตอนนี้ก็จะไปที่ initial particle แล้วก็เปลี่ยนเป็น random นะครับ ใส่เป็น lifetime มากขึ้นนะครับ สามจุดห้า กับ ห้า นะครับ เริ่มที่ สามจุดห้า และหมดที่ สาม ที่ ห้า นะครับ <coughs> ขอไป <coughs> แล้วก็เราจะไม่มี variety ให้มันมากขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาใส่ sprite ให้มัน glow กันนะครับ เซฟก่อนนะครับ ไปที่ material นะครับ ผมจะคลิกขวาแล้วก็ไปที่ material นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น mat underscore simple smoke นะครับ ดับเบิลคลิกเปิดออกมานะครับ แล้วก็ใน texture เนี่ยผมได้เอา texture แนบไว้ในโฟลเดอร์นะครับ คลิกซ้ายค้างแล้วก็ drag มาที่ material นะครับ หรือคลิกขวานะครับ คลิกซ้ายไว้แล้วคลิกขวานะครับ texture sample ก็ได้นะครับพิมพ์เข้าไป ถ้าคลิกปุ๊บ เมื่อเราไฮไลท์เลือกไว้ใน content แล้วเขา Unreal Engine ก็จะ auto load ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเรา select ไว้ใน content แล้วเจ๋งมากเลยนะครับ คราวนี้เราไปเลือกที่ material เนี่ย เราเปลี่ยนเป็นจาก opaque เป็น translucency นะครับ translucent นะครับ ผมจะ drag อาร์ จี บี นะครับ ไปที่ base color โอเค ตอนนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นกล่องสี่เหลี่ยม มันจะ black square นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็น alpha เนี่ยไปที่ opacity นะครับ ตอนนี้ก็มีการ mark opacity ไปแล้วนะครับ smoke ก็จะกระจายขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เราก็เซฟตรงนี้นะครับ กลับไปที่ material สำเร็จแล้ว material select แล้วครับ กลับไปที่ Niagara System นะครับ แล้วก็ sprite render นะครับ ก็กด use ลูกศรนี่นะครับ material จะโหลดเข้าไปที่เรา select มาจาก content เราจะ see material เข้าไปแล้วครับ เราจะเห็นแล้วโปรไปแล้วแต่เล็กมาก เราไปที่ initialize particle เนี่ย ผมจะเปลี่ยนไซส์เป็น หกสิบ เอ่อ สัก แปดสิบ ได้ไหม ตัว หกสิบ กับ แปดสิบ หกสิบ กับ แปดสิบ ดีไหม ถ้าหลังที่เราเห็นครับ particle เนี่ยก็จะ random หรือ sprite เนี่ย particle ก็จะมีขึ้น direction เดียวครับ เราต้อง random ตัว rotation นิดหน่อยนะครับ ทำได้โดยกันไปที่ sprite rotation mode เราเปลี่ยนเป็น random ทีนี้เขาจะขึ้นกระจายกระจายนะครับ แล้วก็หมุนในทิศทางที่แตกต่างกันของ rotation นะครับ ในการในการหมุนนะครับ ตอนนี้ไปที่ particle update นะครับ แล้วก็ add นะครับ scale color อ่า scale sprite size ดีกว่านะครับ ตอนนี้เอ่อที่ scale sprite size เนี่ย มันจะมี factor คือ x y นะครับ เราต้อง connect ให้เข้าคู่กัน เราจะได้ปรับค่าเดียวเป็น vector ทู ดี from float นะครับ แล้วก็เราก็มี value ตัวเดียวนะครับ แล้ว add อีกทีนะครับ ใส่ curve เหมือนเดิมนะครับ float from curve อันนี้เพื่อนๆคงคุ้นเคย เราจะได้คุม curve ได้ อ่าเราต้องการให้ particle เกิดขึ้นที่ ศูนย์จุดสอง วินา ขนาด ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วไปจบที่หายไปที่ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ นะครับ ผมจะใส่อีกจุดหนึ่งนะครับ กด shift ค้างแล้วก็คลิกซ้ายนะครับ แล้วแล้วก็ move ดึงขึ้นไปนะครับ ให้จุดมันกระจายไป คลิกขวานะครับ ใช้ auto แล้วเขาก็จะมีขา tangent มาให้นะครับ เราก็เห็น particle เนี่ย เกิด แล้วก็หายไปแล้วก็หมุน random ด้วย แล้วก็ตายที่ หนึ่ง ผมจะเปลี่ยนเฟรมแรกเนี่ยไปที่ ศูนย์จุดสาม นะครับ ให้มันเล็กลงนิดนึง โอเค ตอนนี้เรามา ถ้าตรงนี้เราก็ ต้องการจะ fade ให้ particle เนี่ยมัน หายค่อยๆหายไปนะครับ ไปที่ particle update นะครับ แล้วก็ใช้ color นะครับ scale color นะครับ ขอขออภัย แล้วก็มันเราจะมี scale alpha นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้มันเป็น หนึ่ง ถ้าเราใส่ ศูนย์จุดสอง เนี่ย มันก็จะ แทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ หรือเปลี่ยนเป็นศูนย์มันก็ไม่ทำอะไร ปัญหาก็คือ เราต้อง connect alpha เนี่ย ของ emitter เนี่ย กับ alpha ของ material นะครับ นั่นคือเราต้องกลับไปที่ material นะครับ แล้วก็ right click นะครับ คลิกขวานะครับ particle color นะครับ เหมือนบทที่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ เราจะส่ง information จากข้อมูลจาก Niagara เนี่ยเข้าไป ที่ โอเค add multiply นิดนึงนะครับ ก็คลิกขวาแล้ว multiply นะครับ แล้วก็ multiply ด้วย alpha นะครับ ที่ A นะครับ แล้วก็ alpha ของ ของ image ตรงนี้นะครับ แล้ว connect ไปที่ opacity ตรงนี้นะครับ เรามี opacity color มาใช้แล้วนะครับ ของตัว material เราใช้ particle color ซึ่ง อย่าลืมเซฟนะครับ แล้วก็ตอนนี้เข้าไปที่ ค่าที่ Niagara เนี่ยเราจะเปลี่ยนได้แล้ว เราเปลี่ยนค่า alpha เราจะเห็นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะบางได้ใสได้ เราควบคุมค่าความใสเห็นไหมครับ <coughs> หนึ่ง อ่า ตอนนี้เราใส่ curve เข้าไปนะ เพื่อ fade ค่านิดหน่อย sprite นะครับ ไปที่ fade from curve เหมือนเดิมนะครับ เราใช้ตัวนี้เป็นการ fade เสมอ อันนี้ powerful มาก เราเห็นว่า fading หายไป เราใส่ point โดยการ shift แล้วคลิกก็ได้ แล้วเปลี่ยนเป็น smooth นะครับ คลิกขวาหรือกดหนึ่งก็ได้ครับ เปลี่ยนเป็น smooth โอเค เราเปลี่ยน color ด้วยได้เหมือนกันนะครับ ไปที่ เอ่อ เอ่อ color นะครับ อาร์ จี บี นะครับ เราใส่ เป็นค่าเวกเตอร์ เราต้องเปลี่ยนเป็น color นะครับ เราเปลี่ยนเป็น make vector from linear ครับ เราจะได้เปลี่ยนเวกเตอร์เป็นค่า color ครับ เราก็เปลี่ยนสีได้ ตอนนี้มันก็ยังไม่มีเกิดขึ้น เพราะว่ายังไม่ได้เชื่อม กับ material เราต้องไปเชื่อมนะครับ กลับไปที่ material นิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ particle color เหมือนเดิม เพราะว่าเราไม่ได้ connect ไว้ อาร์ จี บี ผมจะคลิกซ้ายนี้ครับ กด delete นะครับ แล้ว connect ตัว อาร์ จี บี เป็นที่ base color ครับ นะครับ ตอนนี้เป็นสีขาวแล้ว ทีนี้ในช่องนั้นจะมีสีให้ใช้แล้วเราจะปรับได้ อ่า อันนี้ก็ตอนนี้เป็นสีแดงนะครับ เราปรับเป็นสีแดงแล้วก่อนสีแดง สีเชื่อมมาแล้วเราไปคลิก เราใส่ curve ได้นะครับ curve from color นะครับ แล้วก็สามารถปรับให้สีเริ่มสีหนึ่งจบสีหนึ่งได้ ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ เป็นสีแดง จุดที่สองเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ลากแรกออกไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะเริ่มเป็นสีแดงแล้วก็จบสีเขียว แล้วก็หายไปตามค่า float from curve นี้เราก็ปรับได้นะครับ ตามไทม์ไลน์แล้วก็กดสีเพิ่มดับเบิลคลิกเพื่อเพิ่มจุดของไทม์ไลน์ได้นะครับ เป็นหนึ่งได้เหมือนกันก็จะได้แดงถึงหนึ่งแล้วก็เริ่มเขียว